เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ฮะ กล่องอันนี้ ผมเอามาด้วยนะ มันจะได้เอาชีวิตรอดง่ายๆหน่อย เดี๋ยวเราเอากล่องไปด้วยเลยฮะ ถ้าเสียงผมแปลกๆเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ พอดีผมคัดจมูกนิดหน่อยนะฮะ แล้วเสียงเกมนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเบาหรือดังขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมลืมพูด <laughs> ตัดไม้ก่อน มา ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีไอ้นี่ให้เราด้วยนะ ฟางข้าวนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมนั้นต้องเตรียมเลยนะภายในคืนแรก คืนแรกนี่คือผมนั้นต้องไอ้บ้านเนี่ยผมต้องอุดรูมันนะ เพราะว่าไอ้นั่งร้านเนี่ยคือเนี่ยมันเดินเข้าได้นั่นเองนะฮะ โอเค ผมรื้อก่อนเลย แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วย ฟางข้าวอะ ยังไงสักคืนนี้ผมก็ต้องได้ใช้ แต่ก่อนอื่นฮะ ผมขอรื้อไอ้นั่งร้านไอ้รอบๆบ้านก่อน โอ้โห ทางนี้ โอเค เดี๋ยวผมไอ้นี่เลยนะ คาบไม้ก่อนเลย ปึ๊บ อุด เราต้องอุดไว้นะฮะ ซึ่ง ถ้าผมอุดแล้วในบ้านก็จะมืดนิดนึง ไอ้มอดซอมบี้มอดนี้เนี่ย ผมชอบที่ว่ามันมีไอ้พวกสิ่งก่อสร้างให้นั่นเองนะฮะ คือผมแบบ อาจจะได้แบบไม่ต้องไปเสียเวลา <laughs> แบบสร้างบ้าน <laughs> โอเคนะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะฮะ ในนี้ไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวผมเอาไว้เก็บไอ้พวกนี้แล้วกัน พืชผักนั่นเองนะฮะ อะไรที่ไม่ใช้ก็เก็บไว้ก่อน ส่วนอันนี้เป็นของมอดนะฮะ มันมาให้นั่นเองนะฮะ โต๊ะคราฟ โอเค ตรงนี้มีโต๊ะคราฟให้ฮะ เราไม่ต้องไปคราฟเองให้มันเปลืองนั่นเองนะฮะ ไหนซิผมคราฟอะไรได้ อุ้ย มีรั้วลวดหนามด้วยฮะ แล้วก็มีดาบให้ผมนั่นเองนะ อันนี้ damage เท่าไหร่เนี่ย damage 5 อันนี้ damage 6 อันนี้ก็ damage 6เหมือนกัน อะไรดีอะ เอานี้ดีกว่า saber ชื่อดาบก็บอกอยู่ น่าจะ โหดน่าดู โอเค ในนี้มีกล่อง โอ้ โอ้ย โอเค โอเคเลย ถ้ามีเหล็กแบบนี้ คือผมเอามาทำอะไรเดีย ชุดเกราะ ชุดเกราะก็ไม่น่าจะ ได้ใช้ตอนนี้นะ เอามาคราฟเป็นดาบแล้วกันนะอ่ะโอเคเอามันดาบนี้แล้วกัน จะได้แข็งขึ้นนิดนึงนะคืนนี้เออว่ะแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ซอมบี้ตัวจิ๋วอะผมกลัวว่าถ้าผมจะอุดอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเอาทีนี้ก็แบบให้ซอมบี้มันเดินมาผมก็ตีมันอะที่ผมจะทำคืออย่างงี้ไงแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวจิ๋วหรือเปล่าโอเคไป เดี๋ยวขอโอ้โหออกยากออกยากจะออกไปสำรวจข้างนอกสักหน่อยนี่ขนาดทางเข้าบ้านยังเข้ายากขนาดนี้หวัดดีฮะโอ้ยโอเคข้างหน้ามีซอมบี้ฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขอลอง อาวุธสักหน่อย โอเคตี3ทีตายนะฮะซึ่งภายในวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเหล็กผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหล็กผมเหลือ1อัน แสดงว่าดาบไปอันนี้ใช้เหล็กเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย หวัดดีหวัดดี โอเคมันตอบของให้เราฮะเดี๋ยวผมจะขุดใต้บ้านของผมแล้วกันนะเดี๋ยวผมนั้นจะลงเหมืองใต้บ้านของผมแล้วกันคือลงไปหาของสักหน่อยลงหาหินหาอะไรแบบนี้หวังว่าซอมบี้มันจะเข้ามาไม่ได้นะเดี๋ยวผมมี pickaxe หรือยังยังไม่มีนะฮะ ผมขอค้าไปก่อนเลยเอาเถอะฮะเริ่มเกมนี่มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะแรกอย่างฮะซอมบี้เนี่ยมันก็ดู phase ของมันดิยังเป็น 0.4 อยู่เลยอะไอการพัฒนาของมันนะอุ้ยเดี๋ยวผมไอ้นี่วะลืมไอเอาท็อตมาด้วยที่ทำท็อตฮะ ก็เอาไม้ที่เรามีอยู่เนี่ยเผาไปก่อนเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ เอาไม้ที่เราแบบคิดว่าเราไม่ได้ใช้นะเอาไปเผาก่อนสัก1อันก็พอนะฮะ ให้เราได้ถ่านมาตรงนี้โอเคครับเวลาเราได้ถ่านมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาเผาไม้ต่อเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมเก็บไม้เข้ากล่องหรือยัง โอเคในกล่องก็ เก็บแค่พวกพืชผักไปนะ เอ้าถือท้อแล้วเรืองแสงเลยด้วยเว้ยดีเหมือนกันฮะโอ้โหตรงที่ผมอยู่นี่คือหินล้วนๆเลยมั้งเนี่ยไม่เจออะไรเลยเนี่ยขุดมาขนาดนี้แล้วโอเคมีดิน <laughs> ไม่น่าแซวเลยแต่สิ่งที่ผมยังไม่รู้นะว่า mod นี้มันไอ้นี่ได้หรือเปล่ามันสามารถติดเชื้อได้หรือเปล่าถ้าติดเชื้อได้นี่มันจะลำบากนะเพราะว่าที่ผมเคยเล่นมาของเวอร์ชัน Java นะคือวิธีแก้ติดเชื้อมันต้องกิน แครอททองคำนั่นเองนะฮะแต่ในมือถือมันก็ไม่น่าจะมีหรอกมั้งนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะถ้าไม่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นนะต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นก็จะพิ้วนิดนึงนะฮะโอเคผมลงมาขนาดนี้แล้วยังไม่เจออะไรที่มันมีประโยชน์สำหรับผมเลยนอกจากหินนั่นเองนะฮะ เอ้ย เอ้ยโห เอาเลยเหรอคืนแรกนี่เจอ Blood Moon เลยเหรอแย่แล้วผมอะ แล้วข้างบนมืดแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะมืดแล้วฮะ ดูจากบรรยากาศ รู้จริงด้วยฮะท่านผู้ชม นอนได้ไหมเนี่ย โอ้โห Blood Moon นอนไม่ได้ฮะอันนี้คือแย่จัดเลย มาแล้วมาแล้วนี่ไงมาแล้วหวัดดีฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแสนสุขของผมฮะคืนแรกนี่ก็จัดซอมบี้ให้เลยนั่นแหละ มันยังเดินช้าอยู่ฮะ ยังถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง โอ้โห drop ตัวมัน drop ของดีวางบล็อกตรงนี้ แล้วเราก็ตีมุมนี้เอาโอ้โหเดี๋ยว มันปีนหาผมตรงนี้ได้เว้ยเนี่ยมันจะปีนเอาผมตรงเนี้ยดูดิ โอ้ตีได้ โอเค ตีได้ฮะตีได้โอเคมันมามุมนี้กันฮะผมอยากให้มันเดินมาตรงนี้นะ เนี่ยคือที่ผมอยากจะบอกก็คือคืนแรกมันยังน่าเบื่ออยู่นั่นเองนะซอมบี้เนี่ยมันยังไม่ได้โหดนะฮะแต่มันก็จัดบัตรมูลมาให้ผมเลยนะคืนแรกแต่ซอมบี้ก็ไม่ได้เยอะ แต่มันก็แค่มากันเรื่อยๆโอ้โหเหล็กไอ้ตัวนี้ drop เหล็กนะท่านผู้ชมอยากได้อ่ะปิด ใช่ผมปิดดีกว่า นี่ฮะมันจะได้มาหาผมตรงนี้นี่ไงดูดิมันเดินช้าอยู่เลยแค่ ไอ้นี่นะ 0.7 นะ phase แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะเฟส1มันจะเป็นยังไงนะ โอ้ซอมบี้บางตัวมันเอาเหล็กไปแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมีแท่งเบสด้วยเหรอเนี่ยสุดจัดเลยโอ้ยท่านผู้ชมข้างนอกมีม้าซอมบี้ด้วยนะฮะโอเคตอนนี้เนี่ยผมอุดไอ้ตรงนี้นะ รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยซอมบี้มันจะเห็นผมนะผมเลยอุดไว้ฮะเดี๋ยวให้ซอมบี้เนี่ยมันเดินมากระจุกกันที่หน้าบ้านผมแล้วกันนะฮะจะได้ตีมันง่ายๆถ้าป้องกันดาบที่เราคราฟมามันพังเร็วนะฮะ เราก็ต้องรอให้พวกมันเนี่ยมา stack รวมกันตรงนี้ก่อนนั่นเองนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาให้ผมหรือเปล่าดิโอเคมันเริ่มมาเรื่อยๆแต่ผมนั้นต้องอยู่มุมนี้ แล้วมันจะเช้าหรือยังเลยเนี่ยฮะหวัดดีฮะจะเช้าหรือยัง น่าจะยังนะฮะ เพราะซอมบี้มันก็ยังมากันเรื่อยๆข้างล่างไม่มีฮะข้างล่างไม่มีเฮ้ยตอนนี้หมอกเริ่มมาแล้วฮะแสดงว่า น่าจะใกล้เช้าแล้วนั่นเองนะฮะ โอ้โหหมอกลง อ้าว เดี๋ยวดิเอาแล้วซอมบี้มันเก็บไอ้นั่นผมไปหมดเลยของอะเหลือให้แต่กระดูกอะนะโอ้ลุงนี้นี่ผมน่าจะรีบตีโอ้ ดูนี่ โอ้ยเอา มาซอมบี้โดนแดดด้วยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะเนื้อซอมบี้มันไม่เหมือนกันนะแสดงว่านี่คือเนื้อซอมบี้ที่กินได้ใช่ไหม อ่ะจริงแต่เนื้อซอมบี้อันนี้คือกินไม่ได้นะฮะแล้วมันต้องทำยังไงเนื้อซอมบี้เนี้ยเอามาเผาเลยได้ไหม อ๋อโอเคตอนนี้ผมเราจะมีอาหารกินฮะนั่นไง คือเผาแล้วเนี่ยเราสามารถกินได้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอมาขุดเหมืองต่อละกันนะฮะเพื่อผมเนี่ยจะ เจอเหล็กเอาไว้แบบอัปเกรดตัวเองบ้างนะแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าผมเจอถ้ำแล้วเนี่ยซอมบี้เนี่ยมันจะมีหรือเปล่านั่นเองนะฮะเฮ้ย ผมขุดมาขนาดนี้ยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอทองแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งทองแดงเนี่ยต้นเกมเนี่ยผมก็เอามันไปค้าเป็นชุดเกราะก่อนได้นั่นเองนะฮะแล้วก็อาวุธทองแดงแต่ผมไม่รู้ว่ามอดซอมบี้นี่มันเพิ่มอาวุธทองแดงมาให้ผมหรือเปล่านะใกล้ๆนี้มีถ้ำฮะเพราะผมได้ยินเสียงซอมบี้เอ้ามีเหล็กกี่ก้อนนะก้อนเดียว เฮ้ย2ก้อนสิอุ้ยทำไมทองแดงมันเยอะขนาดนี้ หมดยังโอเคหมดฮะเยอะมากนะเนี่ยไปเดี๋ยว ผมจะขุดดิ่งลงไปเหมือนเดิมนะฮะโอเคตอนนี้ผมถึงชั้นไอ้นี่แล้วนะหิน deepslate นะฮะแล้วรู้สึกว่าถ้ำเนี่ย จะอยู่ใกล้ผมมากนะตอนนี้อู้เสียงซอมบี้อยู่ใกล้ผมมากโอเคตอนนี้เนี่ยผมขุดมาเจอ lapis แล้วนะแต่ก็ยังไม่เจอถ้ำเลยแต่ผมนั้นก็ได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆนะมาเดี๋ยวผมจะขุดจนกว่า pickaxe ของผมเนี่ยจะพังเลยแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ก็มี redstone ตอนนี้เนี่ยคือผมไม่มีถ่านเลยนะท่านผู้ชมนะ คือถ้าผมอยากได้ถ่านเนี่ยผมนั้นก็ต้องออกไปข้างนอกฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมืดแล้วนั่นเองนะฮะคือถ้าผมจะไปข้างนอกเนี่ยผมต้องรออีกวันนึงเลยนั่นเองนะฮะโอเคฮะแล้วคืนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ blood moon นะฮะ ผมน่าจะนอนได้อยู่นะ นอนได้ยังโอเคนอนได้แหละโอเคนะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ชุดเกราะทองแดงมาแล้วนั่นเองนะฮะแต่ก็ยังไม่ครบเซตนั่นเองนะ ว่าผมเนี่ยยังขาด ไม้หรือว่าขาดถ่านเนี่ยในการเอามันมาเผานั่นเองนะฮะอุ้ยเอาจริงดิ คือแค่ ไอ้นี่ผมยังไม่มีเลยนะไม้อะ เดี๋ยวผมปล้นบ้านเอาไม้สติ๊กฮะแล้วก็ขวานหิน เดี๋ยวผมจะออกข้างนอกไปตัดไม้นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยมันจะมีตัวอะไรรอรับผม เฮ้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยต้องระวัง ผมว่ามันน่าจะปีนได้ มันเริ่มมีตัวแปลกมาแล้วใช่ไหมเนี่ยออกมาข้างนอกก่อน มีพ่อค้าตรงนู้นนะฮะ แล้วรู้สึกว่าจะมีซอมบี้ด้วยนี่ขนาดตอนเช้ายังมีตั้ง2ตัวเลยอู้ชุดเกราะเหล็กฮะ อันตรายนะชุดเกราะเหล็กเนี่ยเอ้ยผมได้อะไรมาโอ้ชุดเกราะเหล็ก <laughs> โอเค หมดนะชาวบ้านมีอะไรแลกเอ้ยไม่ใช่ชาวบ้าน ไอ้ trader ไม่มีอะไรเลยโอ้โหต้นไม้ไอ้นี่ก็ต้นใหญ่มาก โอเคตรงนู้นมีฮะแต่ก็ต้องข้ามน้ำไปไม่ใช่ปัญหานะฮะตึ๊บอะตึ๊บโอเค ของเต็มไหมเนี่ยผมอะ เต็มจริงโอเคข้างหน้ามีซอมบี้อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้วัว โอ้ยเอานู่นอะอันนี้ซอมบี้ อันตรายนะตอนเช้ามันยังเกิดอะตอนคืนจะขนาดไหนอะผมไม่อยากคิดเลยนะถ้ามันพัฒนาให้ตัวเองวิ่งเร็วขึ้นอะแล้วผมจะหนีมันทันหรือเปล่าเพราะว่า Minecraft มือถือเนี่ยมันก็ทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะ ถ้าไม่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเลยอะโอ้ อ๋อน้ำผมนึกว่าเป็นถ้ำลึกนะที่ไหนได้ โอ้ อะไรอะ เฮ้ย หวัดดีมันก็คือบ้านนะข้างใน มันคือบ้านเลยอะแต่มันก็แค่หลังใหญ่โอ้โหโคตรหรู <laughs> โอเคมีเหล็กให้กระบองเพชรนี่กระบองเพชรนี่ผมเอาไว้ดีกว่านะเพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะ ในการทำกับดักซอมบี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเดี๋ยวตัดไม้ก่อนดีกว่าจะได้เอาไปทำถ่าน อู้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้โหไอ้ท่านผู้ชม ไอ้ผมเจอไอ้นี่มาแล้วว่ะไอ้ซอมบี้พวกนี้ถ้ามันอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะวิ่งเร็วอันนี้คือความสามารถของมันหรือเปล่าอ่ะผมไม่รู้นะคืออยู่ในน้ำเมื่อกี้คือมันมาหาผมอย่างเร็วเลยเว้ย มันพุ่งมาโคตรเร็วเลยคือมันพุ่งมาหาผมเร็วมากเลยนะโอเคมาเดี๋ยวผมตัดตอนนี้เนี่ยแล้วผมก็ต้องรีบกลับบ้านก่อนนะมันใกล้จะมืดแหละถ้ามืดแล้วเนี่ยมัน ไม่ดีต่อเราแน่นอนโอเคเดี๋ยวผมเอาไม้เผาก่อนเลยแล้วกันนะฮะไม้ ของผมนี่เต็มตัวเลยเนี่ยไม่มีที่ให้เก็บแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็แบ่งไม้มาครึ่งนึง โหท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยซอมบี้เนี่ยกลายเป็นไอ้นี่แล้วนะเฟส 2.5 นะฮะคือมันเริ่มโหดขึ้นแล้วนั่นเอง เฮ้ยโอ้ย นั่นไงโอ้โห ไอ้บ้ามันยิงน้ำลายได้เว้ยท่านผู้ชม ดูดิเห็นไหมไอ้คืนบัตรมูลยังไม่มีอย่างนี้เลยเว้ย อันนี้คืนที่3แล้วนี่แล้วมันไม่นี่ด้วย แล้วมันไม่เข้ามาหาเราด้วย คือมันจ้องจะยิงระยะไกลฮะไอ้ตัวนี้คือเราก็ต้องมีธนูใช่ไหมนั่นนั่นนั่นมันเตรียมจะยิงอีกแล้วฮะยังไงซะเราก็ต้องมีปืนหรือไม่ก็ธนูเอาไว้ยิงมันน่ะ แล้วม็อดนี้คือมันไม่มีไอ้นี่อ่ะไม่มีปืนฮะมันมีแต่อาวุธ ประชิดให้เราเลยนะการที่เราจะรอดเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันเดี๋ยวผมขอเผาแร่ทองแดงก่อน 2.6 เลยเนี่ยโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กางเกงกับรองเท้ามาแล้วนะฮะ ผมก็มีชุดเกราะอะไรนะทองแดงอ่ะเต็มตัวแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวภายในคืนนี้ครับผมก็น่าจะต้องนอนนะ เอา <laughs> นอนไม่ได้ฮะมีซอมบี้อยู่ในบริเวณบ้านคือผมต้องล่อมาตรงนี้ให้ได้อะแต่มันไม่ค่อยจะมาเนี่ยสิผมจะคราฟบันไดนะโอเคบันได1 2 3น่าจะพออยู่นะบันได9อัน แล้วก็สแลบ โอเคไม้นี่หมดแล้วใช่ไหมเหลือ2อันฮะเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวผมจะ ทำระเบียงนะเอาตรงนี้ละกันฮะขึ้นลงง่ายดี เอ้าหวัดดีเพียบเลยหวัดดีครับพวกพี่ๆซอมบี้ทั้งหลาย
สวัสดีครับ
อุ้ยเนี่ยมันซอมบี้คานแล้วท่านผู้ชม ไอ้ตัวนี้แหละผมว่ามันน่าจะเข้าบ้านผมได้แต่มันไอ้นี่อยู่ฮะติดประตูไม้แถบดองผมอยู่ เออ แย่อันนี้แย่มันถุยน้ำลายได้น่าจะตัวเดิมนะอยู่ตรงนี้ครับมาหน่อยโอ้ยแล้วมันไม่ยอมเข้าใกล้ผมด้วยนะไอ้ตัวนี้ เออนั่นแหละสักทีโอเคเรียบร้อยขึ้นนอนได้แล้วโอเค โอ้โหเสียงม้าตายโคตรน่ากลัวปึ๊บ โอเค อ่าฮะ ผมจะต่ออย่างนี้แล้วกันซอมบี้มันปีนได้ปะเนี่ย <laughs> เอ้ยผมกลัวหมดแล้วเนี่ยถ้ามันปีนได้นี่คือ ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะแต่มันยังพึ่งแค่ ไอ้นี่อยู่วันแรกๆอยู่ วันต่อๆไปนี่ผมว่ามันน่าจะแบบเริ่มวิ่งเร็วเริ่มขุดเริ่มต่อบล็อกอะไรอย่างนี้แล้วนะผมว่านะ เพราะว่าไอ้ add-on ซอมบี้นี้เนี่ยมันเป็น add-on ที่แบบว่าซอมบี้เนี่ยมันสามารถพัฒนาขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองนะฮะโอเคผมก็จะได้ขึ้นไอ้นี่ง่ายหน่อยบ้านง่ายๆหน่อยโอเคนะครับผมท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยผมนะก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะลง mod ปืนมาเสริมด้วยนั่นเองนะฮะไม่งั้นเนี่ยผมจะสู้กับไอ้ตัวถุยน้ำลายไม่ได้นั่นเองนะฮะ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ผมสามารถเดินเตะได้ด้วยเว้ย โอ้โหแล้วลอยอย่างไกลซึ่งภายในคลิปนี้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะฮะนั่นก็เพราะว่าพวกซอมบี้เนี่ยมันพัฒนากันยังไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะฮะภายในคลิปหน้าเนี่ยผมลงวัดปืนมาเนี่ยซอมบี้เนี่ยมันอาจจะพัฒนา โหดขึ้นวิ่งเร็วขึ้น ดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะทุบบ้านผมได้แล้วนั่นเองนะฮะโอเคครับก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนั่นเองนะฮะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมบายฮะ